หนึ่งสาวฮอตและหนึ่งหนุ่มฮอต
บอกเลยวัยใกล้เคียงกับดาด้ามาก
จริงเหรอ
เป็นเพื่อนร่วมรุ่นมาด้วยกัน
อุ้ยใช้ซีรีส์ด้วยกันหรือเปล่าวะแก ใช่แบบว่าเสียงทวนจากห้องมืดหรือเปล่าแกซีรีส์อ่ะ
เป็นสองหนุ่มสาวจากซีรีส์ยอดฮิตนะคะฮอร์โมนซีซั่น2
น้องแบงค์และน้องแพรวา เลิศเลิศเชิดเชิดนะ
บอกแล้ว
สวัสดีแบงค์จ้า
สวัสดีแพรวาด้วยนะคะ
สวัสดีแพรวาด้วยนะครับ
ค่ะ
หุยน่าจะดีกว่าที่คิดไว้อีกอ่ะ
หน้าตาดี
ใช่
พอๆเลย ยิ่งกว่าพวกเราไหม
ถูก ตอนเด็กๆพี่ก็หน้าอย่างแบงค์นั่นแหละ
หรอ
พอโตขึ้นมาพี่เป็นอย่างนี้เลย
งั้นแบงค์อย่าทำกิจกรรมแบบเดียวกับพี่บอยนะคะ โตขึ้นน่ากลัวทีเดียว
อ่ะต่อเนื่องเลยทีเดียวเสียงกรี๊ดพร้อมไหม
พร้อมไหมเสียงกรี๊ด
ว่ามาเลย
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญเป็นพระเอกสุดหล่อ ผู้ละเขินนะเขินมากเลย
แกจะเขินทำไมแกจะเขินทำไม ฉันเนี่ยรอเขินอยู่เนี่ย
อ่ะขอต้อนรับเจมส์ จิรายุค่ะ พี่บอยคะพี่บอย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 เก็บอาการนิดหนึ่งเก็บอาการนิดหนึ่ง
เขิน เจมส์ จะมองตาพี่สิอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ จบ
เจมส์บอกว่าไม่ได้มองเลย
อ่ะต่อไปเท่านั้นยังไม่พอดาดา
มีอีกหนึ่งคนนะคะถือว่าเป็นผู้ที่ชาวไทยให้กำลังใจเขาเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าเป็นนักแบดมินตันสาวผู้ที่คว้าแชมป์โลกน้องเมรัชนกอินทนนท์ค่ะ
น้องเมย์น้องเมย์น้องเมย์
น้องเมย์ นี่คือแขกรับเชิญนะคะที่จะมาร่วมสนุกกับเรานะคะ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับอ่ะขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งเร็วสะใจมากๆโอเคครับผมนะฮะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราขอเชิญคุณพรรัตน์กล่าวอวยพรปีใหม่กับทุกท่านในวันนี้ทั้งแขกผู้มีเกียรติแล้วก็รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนด้วยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ในบรรยากาศที่เราสนุกสนานปลายปีนี้เนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ทุกคนมีความสุขนะครับ มีรอยยิ้มไปทั่วๆทุกที่เลยนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศที่เย็นๆชิลๆนะครับ AIS ก็ไม่พลาดโอกาสที่จะจัดงานเพื่อสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะครับ เพราะงานนี้เราจัดมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ก็มีกิจกรรมมากมายอย่างที่ดีเจได้พูดไปแล้วนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรามีโครงการดีๆ อยากจะมานำเสนอวันนี้นะครับ อยากจะชวนทุกคนเนี่ยส่งคำอวยพรปีใหม่ไปให้กับผู้บกพร่องทางการได้ยินนะครับ ก็ ส่งไปแล้วเนี่ยเราจะ ในโครงการนี้เราใช้ชื่อว่า AIS Beautiful Sound ครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยส่งไปหา ผู้บกพร่องทางการได้ยินแล้วเนี่ย ทุกๆบท ข้อความที่ส่งไปนะครับ AIS จะร่วมบริจาคนะครับให้กับมูลนิธิด้วยนะครับ ก็ นอกจากโครงการนี้แล้วเนี่ย เราก็มีกิจกรรมมากมายนะครับให้ร่วมกันสนุกในวันนี้ แล้วก็จะเป็นธีมที่เป็นดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับ ก็มีความสนุกสนานนะครับ ท้ายนี้เนี่ยผมในเป็นตัวแทนของ AIS ก็อยากจะอวยพรปีใหม่สำหรับทุกคนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขแข็งแรงทางร่างกายและจิตใจนะครับ มีพลังสดชื่น พร้อมที่จะรับโอกาสที่จะเกิดขึ้นในปี 2558 นี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพรรัตน์ด้วยนะคะอวยพรปีใหม่ให้กับพวกเรา
ใช่แล้วนะครับ แล้วถือโอกาสเปิดเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะ เรามาถามแต่ละคนสักนิดหนึ่งนะคะ ถามจากฮอร์โมนก่อน
ครับผม
คือถามสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ ว่าตอนนี้มาร่วมกิจกรรมกับ AIS สวัสดี to the World แล้วรู้สึกยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะต้องไปเยี่ยมในแต่ละโซนด้วย
ใช่เดี๋ยวต้องร่วมกิจกรรมกันแบบจริงๆแล้วน้องแบงค์ครับเสียงดีมากเลยอะแบงค์
แพรวากับแบงค์ ยังค่ะ
เอายังเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวให้เขาพูดเสร็จแล้วค่อยกรี๊ดโอเคนะ1 2 3แบงค์เชิญค่ะ
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็เห็นกิจกรรมแต่ละอย่างเนี่ยน่าสนุกมากครับผม
โอเค
ใช่แล้วก็วันนี้ก็มีเทคโนโลยีต่างๆ ใช่ไหมครับแม่วา
ครับเดี๋ยวน้องแบงค์กับน้องแพรวาต้องไปร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะครับ
ไปร่วมกิจกรรมด้วยเตรียมตัวมาพร้อมนะคะ
โอเค
โอเค
เขาพูดจบแล้วรออะไรอยู่ล่ะกรี๊ดสิกรี๊ด
กินหน่อยสิ อ่ะมาที่
น้องนก
น้องนกบ้างดีกว่า
ครับผมนะฮะ น้องนกนี่ต้องบอกว่า
เฮ้ยน้องเมย์สิรัชนก
น้องเมย์
พี่บอยอ่ะเบอร์เลย
ฉันก็งงว่ะน้องเมย์รัชนก
อ่ะมาที่น้องเมย์บ้างนะคะเดี๋ยวต้องมาร่วมกิจกรรมกับ AIS สวัสดี to the World แล้วเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมย์ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ยืนข้างๆพี่เจมส์อะค่ะ ก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่แบบได้ร่วมงานกับ เหล่าดาราด้วย ซึ่งก็ถือว่ามีโอกาสน้อยมาก เพราะว่าเมย์ก็ต้องเดินทางแข่งตลอดทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
ครับผมนะฮะรับรองว่าวันนี้เนี่ยนะครับต้องเมย์จะต้องฟินมากกว่านี้เพราะจะได้ร่วมแบบว่าเฟรมกับน้องเจมส์ตลอดเวลาตอนแรกๆนะพี่เข้าวงการก็เป็นอย่างน้องเมย์นี่แหละ
ค่ะ โอ้
เดี๋ยวก็ชิน
ย วงการไหนวงการไหน
นั่นแหละแกวงการพระเครื่องมั้ง มาถึงหนุ่มสุดหล่อของเราครับผม
มาที่เจมส์จิค่ะ
ครับ
เตรียมตัวพร้อมไหมที่จะมาร่วมสนุกกับ AIS สวัสดี to the World กับเราในวันนี้
วันนี้ครับก็เห็นมีของเล่นเยอะมากครับก็
ครับ
ค่ะ
อยากเล่นครับ
อยากเล่นพี่ไหมคะ
เดี๋ยวเฮ้ย
ว้าย โอ๊ยตายแล้วเขาไม่อยากเล่นของดำเหรอแกน้องเจมส์ต่อเลยน้องเจมส์พี่กำลังเคลิ้มกับคำพูดของหนู
ครับ ครับก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นดีครับเพราะว่ามีอะไรให้แบบหวาดเสียวเล็กน้อยมีดงมีโดดด้วย
ใช่
ใช่ครับก็ต้องไปลองดู
เตรียม วันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะท่าโดดของเจมส์จิจะเป็นยังไง
อ่า
อ๋อ
อาจจะลื่นหัวแตกส่งผมโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ว้าย
ส่งโรงพยาบาลเนี้ยห้องไหนจ้ะเมย์เฮ้ยห้องไหนจ้าน้องเจมส์เดี๋ยวพี่จะขับรถไปส่งด้วยตัวของพี่เองอ่ะกรี๊ดสิกรี๊ดรออะไรอยู่ล่ะ โอเคครับผมนะครับเป็นการทักทายแบบสั้นๆก่อน
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเอาล่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งนะคะ กับโซนกิจกรรม AIS สวัสดี to the World นั่นเอง
ครับผมเตรียมตัวดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้นะครับในส่วนของผู้มีเกียรติทุกคนนะครับร่วมนับเขาดาวพร้อมๆกัน
แฟนคลับทุกท่านนะคะ เราจะนับถอยหลังนะคะ มาเปิดโซนกิจกรรมกับ AIS สวัสดี to the World พร้อมกันนะคะ
ครับผมนะครับเดี๋ยวนะครับนับเขาดาวพร้อมๆกันกับพี่บอยแล้วก็พี่ดาด้าด้วยนะจ๊ะ
พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมไหม
เรานับถอยหลังค่ะ 5 4 3 2 1
3 2 1ว้าว เปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ AIS สวัสดี To the World นะครับมอบความสุขกันครับผมตั้งแต่วันนี้ยาวเรื่อยไปนะครับจนถึงปีใหม่เลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะขอเชิญทุกท่านนะคะถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงค่ะ
ขอเชิญเลยนะครับ เป็นการเปิดงานอย่างอลังการแล้วก็ส่งสัญญาณว่าเทศกาลแห่งความสุขกำลังได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
เริ่มขึ้นแล้ว ใช่แล้วค่ะ และทุกท่านนะคะ สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมได้นะคะที่ AIS สวัสดี to the World นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่31เอาวันที่ 1 มกราคมเลย
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับ
4โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ
โอเคนะครับตอนนี้ เดี๋ยวรบกวนนิดนึงแบบยื่นน้องอุ่นใจแบบข้างหน้านิดนึงนะครับนี่เราจะได้ส่งความสุขพร้อมๆกัน ได้ทุกกล้องหรือยังครับผมนะฮะ
ตอนนี้เชิญพี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพเลยนะคะ
ถูกต้องนะครับต้องขออภัยพี่ๆด้านโน้นด้วยที่บอลไปยืนบังกล้องเมื่อกี้เนี่ยนะฮะมีอย่างนี้เลยไปไปไปอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกใกล้มาก
เรามาหลบตรงนี้เรามาหลบตรงนี้
โอเคเรียบร้อยนะครับ
เป็นภาพครบนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ